เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
ซุกซน family
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีครับเชฟสาธุครับ วันนี้ทำอะไรครับ
ทำต้มยำปลาแซลมอนครับ
โอ้โห น่ากินมากเลยครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย กำลังเอาอะไรใส่อยู่ครับ
ปลาแซลมอนครับ
ทำเองเลยเหรอครับเนี่ย โอ้โห มันต้องน่ากินแน่ๆเลยนะครับเนี่ย วันนี้เชฟสาธุกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเอาเม็ดมะนาวออกครับ
อ๋อ เอาไว้ใส่ต้มยำใช่ไหมครับ ระวังมีดนะครับ
ครับ
แล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เห็ดหูหนูครับ
อ๋อ เอาไว้ใส่กับต้มยำเหรอครับ
ใช่ครับ ครับ
ส่วนผสมมันมีอะไรบ้างครับต้มยำเนี่ย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ
อ๋อ เราข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัวอะไรนะครับ
ปลาแซลมอน
อ๋อ มีปลาแซลมอนด้วยนะครับผม ใกล้เดือดหรือยังครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอครับ ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับเชฟ
ใส่เห็ดหูหนูลงไปครับ
โอเคครับ ไหนลองใส่สิครับ
พอเสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักชีครับ เสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ วู้อร่อยเฉย